สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พามารีวิวรถขุดนะครับยี่ห้อ Gobeco SK 30 SR นะครับตัวนี้ เป็นท้ายสั้นนะครับตัวรถขุดขนาด 3 ตัน เครื่องยนต์นะครับดีเซล 3 สูบ Direct Injection นะครับ control สั้นนะครับ control สั้นน้ำมันครับง่ายๆ แล้วก็ boom arm ตรง swing boom ซ้ายขวาได้มีใบมีดด้านหน้าครับพร้อมกับ track เหล็กนะครับพร้อมกับ track เหล็กญี่ปุ่นแท้ๆนะครับตัวนี้ท้ายสั้นเครื่องยนต์3สูบปั๊มนิ้วนะครับเดี๋ยวพามาดู test รถขุดนะครับรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เร็วแรงดีแน่นอนนะครับรถสวยๆจากญี่ปุ่นนะครับ เรามา test รถนั่นตัวนี้เครื่องยนต์3สูบนะครับดีเซลนะครับว่าเครื่องยนต์ติดง่ายนะครับแล้วก็เป็นบูมลงบูมแข็ง control สั้นน้ำมันนะครับระบบไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วทำงานค่อนข้างว่องไวมากนะครับตัวนี้นะทำงาน control อยู่ด้านหน้าสั้นๆนะครับ มารีวิวรถขุดระบบไฮดรอลิกกันตัวบุ้งกี๋ทำงานดีนะครับบุ้งกี๋ระบบตีกระบอก boom arm ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับใช้งานได้ดีระบบเอลสวิงครับปกตินะครับใช้งานได้ดีเร็วว่องไวและแรงดีนะครับเร็วและแรงดีบุ้งกี๋เร็วและแรงดี ใบมีดด้านหน้าใช้งานได้ดีนะครับ กดตัวลอยนะครับกดตัวลอย ได้ดีนะครับ เอวสวิงครับหมุน ปกติได้เลยนะครับนิ่มๆง่ายๆสวยๆนะครับครับช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างเดิมไม่ผุนะครับสีเดิมมากช่วงล่างเดิมไม่ผุ นะครับตัวเอวไม่หลวม นะครับเอวไม่หลวมนะครับระบบไฮดรอลิกใช้งานแท้ ประมาณนี้ สามารถทำงานพร้อมกันได้นะขณะวิ่งนะครับแล้วก็หมุนไปด้วยนะครับวิ่งไปด้วยทำงานได้ด้วยนะครับซ้ายเดินขวา ซ้ายด้านขวา นะครับ ระบบหน้าใช้งานได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวกดเป็นกระต่ายนะครับวิ่งไวมาก ครับระบบเต่ากระต่ายก็ใช้งานได้โอเคเลยดี ครับ แรงดีนะครับกดตัวลอยเลยนะครับ นิ่มๆเลยนิ่มๆเลยยกล้อสูงๆนะครับ ระบบไฟฟ้าครบนะครับเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ตัวนี้ ดูไฟหน้าติดนะครับ รถขุดยี่ห้อโคเบโก้ท้ายสั้นเข้าทำงานในที่แคบได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้สวิงบูมได้ด้วยนี่บุ้งกีสวิงด้านข้างนะครับสามารถขุดที่กำแพงได้กำแพงบ้านอยู่ตรงนี้นะครับแล้วไล่ครับไล่ด้านข้างครับแล้วก็สามารถสวิงได้ท้ายสั้นนะครับตัวนี้ท้ายสั้นไม่ชนกำแพงนะฮะเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ตัวนี้โกเบโก้ ข้อดีของโกเบโก้คือทำงานว่องไวนะครับแล้วก็ ตัวนี้ เร็วแรงว่องไวนะครับ หม้อน้ำขยายหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วระบบความร้อนขึ้น1/4ของ ความร้อนทั้งหมดนะครับเพียงแค่นิดเดียวนะครับทำงานได้ว่องไวแรงดี ใครที่สนใจรถ โกเบโก้ SK 30 SR คันนี้นะครับทดลองได้รับรองไม่ผิดหวังนะครับรับรองไม่ผิดหวัง คันนี้ก็ระบบ test เดินเบาทำงานได้ดีนะครับเดินเบาใบมีดกดปึ๊กนะครับ ค่อยๆขึ้นเลยครับรถจะค่อยๆขึ้นแสดงว่าระบบใบมีดไฮดรอลิกนี่ครับสมบูรณ์นะครับ ดีนะฮะไปลองระบบนี้ ระบบ พุ่งจีนะครับตัวกดตัว control เดินเบาค่อยๆขึ้นนะครับนิ่มๆนิ่มๆนะครับ ระบบไฮดรอลิกดีปกติเลยนะครับปกติดีเลยทั้งหมดนะครับ ปกติดีทั้งหมด ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ Kobelco SK 30 SR รุ่น 3 ครับเป็นรถขุดไซส์ขนาด 3 ตันจริงๆเอา 3,300 ประมาณ 3,300 กิโลกรัมนะครับได้ track เหล็กด้วยนะครับแล้วก็ระบบสมดุลทุกอย่างนะครับใครที่ชอบรถขุดรุ่นนี้จริงๆก็สามารถ โทรสอบถามได้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่โทรศัพท์นะครับเบอร์ 085 นะครับ 428 8184 นะครับเจนแทรคเตอร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวแชร์ location ไปให้นะครับแล้วถ้าใครสนใจจริงๆโทรมาครับ conference มาคุยได้นะครับกับราคา 350,000 บาทเท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากๆครับใครสนใจรถขุดรุ่นนี้ไม่ผิดหวังจริงๆสวัสดีครับ